ดีครับ สวัสดี หลังจากเทปที่แล้ว ผมได้ทำวิดีโอ การย้ายความเป็นเจ้าของของ YouTube งงใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ผมต้องการให้ YouTube Channel เนี้ย ให้ไปอยู่กับอีกอีเมลหนึ่ง เอาง่ายๆนะครับ ภาษาบ้านๆจบ ต้องการย้ายผู้เจ้าของของ YouTube แล้วกัน ต้องการย้าย Channel นี้ให้ไปอยู่กับอีกอีเมลหนึ่งจะทำไง ไปดูใน วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ มาดูวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนหรือว่ามาทำให้ดูดีกว่า ไม่ได้เรียกว่าสอนดีกว่า ผมจะมาทำให้ดูว่า หลังจากวิดีโอก่อนหน้านี้ย้ายเจ้าของแล้ว แต่วิดีโอนี้ผมจะมาสอนว่าจะมาดูว่าการรวม 2 ช่องให้เป็นช่องเดียวจะทำยังไง สมมติว่าคุณมีวิดีโอ 2 Channel อยากให้ 2 Channel เนี่ยให้มันรวมมาเป็น Channel เดียว Channel ที่คนเข้าเยอะๆ อะไรประมาณนี้ ครั้นที่จะเอาวิดีโอดาวน์โหลดแล้วมาอัปโหลดใหม่ มันเสียเวลาใช่ไหมครับ แล้วก็ ครั้นที่จะเอา ลบช่องเอาวิดีโอดาวน์โหลดแล้วอัปโหลดใหม่ ผู้ติดตามอะไรเนี่ย มันคงจะไม่มา ยอดวิวทำไงเสียดาย จะทำยังไง ตรงนี้เรามาลอง กันว่า ถ้าเราเอา2ช่องมารวมกันเนี่ย มารวมให้เป็นช่องเดียวเนี่ย วิดีโอ 1 เราไม่ต้องอัปโหลดใหม่ 2 ยอดวิวมันจะมาไหม 3 ก็คือสมาชิกผู้ติดตามมันจะมาด้วยไหม เรามาลองดูกัน ในตัวอย่างนี้ผมต้องการให้ ช่องนี้ Channel นี้ ย้ายรวมกับ Channel นี้ นะครับ ต้องการให้ Channel iLikeiT.info ย้ายควบรวมกับ IT Easy โอเค อันนี้คือควบรวมก็คือ ควบกิจการนะครับ กิจการนะครับ โอเค รายละเอียดของ Channel IT Easy ก็คือมีผู้ติดตาม 19 คน ยอดวิว 500 กว่า วิดีโอมี 13 Channel นี้ iLikeiT.info มีผู้ติดตาม 5 คน ยอดวิว 133 วิดีโอมี 7 ถ้าเราเอามารวมกันเนี่ย ยอดผู้ติดตามมันจะมาด้วยไหม ยอดวิวมันจะมาด้วยไหม วิดีโอมันจะมาครบไหม เรามาลองดูกันก็คือ เอาตัวนี้ ย้ายไปรวมกับตัวนี้ อันดับแรกเราต้องการให้วิดีโอ Channel ไหนย้ายไปนะครับ เราก็มาดู เราก็มาเข้า Channel นั้นนะครับ ที่ต้องการย้ายไป เราก็คลิกตรงโลโก้ Channel นี้นะครับ เราก็กดตรงฟันเฟือง คลิกตรงฟันเฟือง ตรงนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ ไม่ต้องสนใจก็คือภาพรวมของ Channel เราสนใจให้เราไปที่คลิกที่ขั้นสูงนะครับ ขั้นสูง Advanced Advanced โอเค เราคลิกตรงขั้นสูงแล้ว รายละเอียดต่างๆ เราไม่สนใจนะครับ เราสนใจแต่ตรงนี้ที่เขียนว่าย้ายช่องไปยังบัญชี Google หรือบัญชีของแบรนด์อื่นๆ ความหมายของบัญชีของแบรนด์อื่นๆ ก็คือ แบรนด์ก็คือหมายถึง Channel นะครับ ก็คือบัญชีของ Channel อื่นๆ ก็คือต้องการย้ายช่องไปยังบัญชีของ Channel อื่น เอาง่ายๆบ้านๆโอเค ผมคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเล่นเยอะแล้ว อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอน verify อันนี้ผมขอบอกนิดนึงนะครับ Channel 2 Channel นี้อยู่ภายใต้อีเมลเดียวกันนะครับ ที่ผมใช้ test วันนี้ คืออยู่ในภายใต้อีเมลนี้อีเมลเดียวนะครับ นี่ขั้นตอน verify password ก็คือ password ของอีเมลนะครับ ผมเข้า password เพื่อ verify ตัวตน โอเค ผมเข้ามาแล้ว มันก็จะบอกรายละเอียดว่า เอ้ย Channel ของคุณลิงก์นี้นะ มีสมาชิก 5 รายนะครับ Channel นี้ ขอดูก่อน มีสมาชิก 5 คน โลโก้เป็นอย่างนี้ แล้วมันบอกว่า ให้คลิกตรงนี้นะครับ คลิกปลายทาง เราต้องการให้ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหน เราก็คลิกตรงปลายทาง ในที่นี้เราต้องการย้ายช่อง iLikeiT.info ให้ย้ายไปอยู่ในช่อง IT Easy ให้เราคลิกตรงนี้ครับ เลือกบัญชีที่ต้องการ เราคลิกไปแล้ว เราต้องหาอะไร เราต้องหา Channel ที่ชื่อว่า IT Easy เลื่อนลงมา คลิกๆเจอแล้ว เราก็คลิกเลยปึ๊บ มันก็จะบอกว่า IT Easy จะเชื่อมโยงอะไรเงี้ย เราไม่สนใจนะครับ เรามาดูรายละเอียดว่า เดี๋ยวท่านลองไปอ่านดูแล้วกัน เรามีวิดีโอ IT Easy เรามีวิดีโอ 13 วิดีโอ playlist 5 playlist สมาชิก 19 ตรงไหมครับ อ่ะ สักครู่ วิดีโอ 13 สมาชิก 19 โอเค เมื่อเราอ่านเข้าใจแล้ว ให้เราทำการลบช่องนะครับ ก็คือย้ายช่องก็คือมันจะทำการย้ายช่อง ก็คือลบช่องของ IT อะไรนะ IT is I like IT ให้มารวมกับ ช่อง ITEC แต่ตัวไอคอนสีแดงทุกท่านคงจะกลัวนะครับ คงจะกลัวแล้วก็มี wording คำว่าลบช่องด้วย ไม่ได้มี wording ว่าย้ายช่องเลย <laughs> ผมกดเลย มันก็จะบอกว่าแน่ใจเหรอว่าคุณต้องการลบช่อง ITEC ทั้งหมด โอเค ผมแน่ใจ ผมไม่สน โอเค มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ มันก็จะบอกว่าปัจจุบันช่องเป็นอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บภายใต้แบรนด์ของตัวนี้ แล้วมันก็จะบอกว่า ช่องของฉันหลังจากย้าย ก็คือหลังจากย้ายช่องนี้จะไปรวมกับ ITEC นะครับ จะเป็นยังไง อันนี้คือก่อนย้าย อันนี้หลังย้ายนะครับ เรามาดูกัน คลิกไปเลยย้ายช่อง มันบอกว่า ITEC จะย้ายไปอยู่นี้ ชื่อช่องไอคอน ปื๊ดเรามาอ่าน เนื้อหาบางรายการไม่สามารถถ่ายโอนได้ ก็คือช่องคอมเมนต์ตรงคอมเมนต์นะครับ ไม่สามารถย้ายได้ แต่ส่วนนี้เขาบอกว่าย้ายได้นะ ยกเว้นคอมเมนต์ โอเค ผมกดย้ายช่อง โอเค เรามาดูกัน โอเค ตกลง ปัจจุบันแล้ว เรามาดูกัน ตกลงเสร็จเรียบร้อย รอ สังเกต สำหรับ Channel iLikeiT.info จะหายไปแล้วนะครับ แต่เหลือแต่ ITEC แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือ Subscribe ผมหายไปหมด ยอดวิวผมหายไปหมดนะครับ ดูจากนี้นะครับ ผมกดตกลงไป ผมลองเข้าไปดูที่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ในการทดสอบผมก็ทำใจไว้แล้ว โอเค เรามาดูกันว่าเป็นไงเป็นก่อน โอเค เรามาดูกัน หายไหม เรามาดู สรุปง่ายๆก็คือ เรา rollback ไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้ย กูไม่ได้ test อันนี้ด้วย ไม่ได้ test เป็นแบบตัว demo ด้วย โอเค สรุปง่ายๆก็คือถ้าเราเอาย้ายช่องนี้มารวมกับช่องนี้ วิดีโอพวกนี้ แล้วก็ยอดติดตามยอดวิวจะหายหมด มันก็จะเอายอดวิวของตัวเนี้ยมาแทน เนี่ย ก็คือง่ายๆ มันก็เอาชื่อช่องนี้แค่เปลี่ยนชื่อนะครับ อ่ะ อันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าผลกระทบเป็นยังไง จริงๆผมคิดว่าการย้ายช่องหรือว่ารวมช่องนี้ มันจะอะไรนะเขาเรียกวิดีโอจะมา อะไรยอดวิวจะมา อะไรทั้งหลายแหละนะครับ แต่ปรากฏว่ามันเป็นการสักครู่นะครับ มันเป็นการที่ว่าไปลบอันเดิมไปทับอันเดิม แล้วอันเดิมก็หายหมดนะครับ ระวังนะครับ ย้ายช่องแบบนี้ระวัง ผมโดนมาละ <laughs> งั้นวิดีโอนี้ก็คงพอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ